บ้าง อ่ะ แค่นี้ว้า
มันมันต้องปีจอดชี
ว อ่าโอเคมามาปิดให้ นี่ นี่นะคะ
นี่
ถุงแรก อ่า อันนี้ถุงที่สองค่ะ อ่า อันนี้ถุงที่สาม อืม อันนี้ถุงที่สี่ค่ะ โอเค
สวัสดีจ้าวันนี้
สวัสดีค่ะ
นามีนาจะมีอะไรให้พี่พี่ดูแต่
โอเค อ่า สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมิราพาเพลินนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้มิราจะมารีวิวนะคะ ของเล่น
อ๋อแต่มันต้องปิดยังไงน่ะ
อ่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวต่อค่ะ เสริมสร้างประสบการณ์นะคะ ในการคิดการสร้างสรรค์
มาไปเลยมีลารีวิว อันนี้ว่าเป็นอ้าวจอเนี่ยจีอาเล่น
อ่าโอเค สามขวบขึ้นไปนะคะ ทุกคน อ่า สามารถหาซื้อได้ อ่ะ
เราบอกว่ามีลาจ้า
อืม ร้อน ร้อนมากเลยค่ะวันนี้
อันนี้จ้า
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ไหนมิราเปิดให้พี่ๆดูสิ อ่า มีอะไรบ้าง อ่ะ แค่นี้ว้า
มันมันต้องปีจอดชี
ว อ่า โอเค มามาปิดให้ นี่
นี่
นี่นะคะ ถุงแรก อ่า อันนี้ถุงที่สองค่ะ อ่า อันนี้ถุงที่สาม อืม อันนี้ถุงที่สี่ค่ะ โอเค
อันนี้จ้า
หมดแล้ว โอเค มา
ว้าวว้าวว้าว
โอเค อ่ะ นี่นะคะ เราสามารถต่อเป็นรูปต่างๆ ตามตัวอย่างที่เขาให้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิราจะต่อได้เป็นรูปอะไรบ้าง ค่ะ โอเค
เรามาแข่งกันแรกสุดที่จ่อเลยนะ
โอเคค่ะ
แค่สูที่จ่ออันดับยามและเสียอันนี้จ่อจี้
อ่า อืม อ่ะ แกะเลย แกะเลย แกะเลย
แก
เดี๋ยวมาดูกันสิ
มันรั่วๆเลยเหรอ
อ่า
เออ แต่ว่าถึงนี้มาเสียยาเอ้า
<laughs> มันเป็นแม่เหล็กนะคะทุกคน
แม่เหล็กจ๋าเด็กมันไม่ได้แม่เหล็กแต่ผู้เด็ก
อ่า
เดี๋ยวเราเด็ก
โอ้ ได้ไหมคะ เก่งมาก
จ้า เราเราเนาะจับพี่พี่เจ็บมาเป็น
อ่ะ
ว่าเราเจ็บ
อ่า อ่า เดี๋ยววันนี้ให้มิรามาต่อตัวแบบ
อ้าว
สักสี่แบบให้ทุกคนดูนะคะ
อ้าว
ได้ เดี๋ยวมาดูว่ามิราต่ออะไร
อาเจ็บจ้า
อ่า แบบแรกอะไรคะลูก
ยำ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 
ไหนแบบแรกคืออะไร
ทำไม
นี่คืออะไร
อาจิม
อ่า เอาไปให้พี่ดู อ่า มีไอติม
อาจิมจ้า
อ่า นี่ของมาม่าก็มีไอติมค่ะ
ยำ
นี่มันเป็น เป็นแม่เหล็กนะคะทุกคน
อัน อัน
อ่า
อันอาจีเดนะ
อ่า เดี๋ยวเราต่อแบบอื่นดีกว่ามา
อันอาจิมจ้า
อ่า
เรามาวาวาตอนนี้ได้เลย
อ่า ได้แบบที่หนึ่งมาวางไว้ ตั้งไว้ โอเค ตั้งได้ไหม
ดู นะเดี๋ยวเราจะต่อดูนะนะจ๊ะ
อ่าเดี๋ยว อันต่อไปมิราจะต่อโดนัทนะคะทุกคน ดูนะ มิราจะต่อได้หรือเปล่า อ่า ดูนะคะ อืม มิรา อ่า นี่
เออน่าจะ
ไม่ วางไว้สิคะว่ามิราต่อได้
นี่
อ่า อ่าวางไว้ อ่า สองอย่างแล้วนะคะ
และจำยา
อ่า อ่า แล้วเดี๋ยว
อาทิตย์
อะไรนะ อะไรนะที่เราบอกว่า อ่า ไวรัสโคโรนา โควิด โควิด แล้วทำโควิดก่อน เชื้อโรค เชื้อโรค เชื้อโรค
มา
เดี๋ยวมิราทำเชื้อโรคให้ดูนะทุกคน
ปลาปลาเชลมาบุลก็หินเม็ด
อืม นี่นี่อันนี้ อันนี้เล็กๆ อืม โควิด โควิดมาแล้ว มันน่ากลัวมากเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะคะ มิราเป็นห่วงนะ
เอาไปหวดที่เล่น
มิราเป็นห่วงที่เล่นนะคะทุกคน อืม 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 ดูโควิดมิรานะคะ นี่ไง มีอีก มีไหม มีอีก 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 อ่า โอเค นี่เชื้อโรคโควิดมาแล
ไม่ใช่
้ว
เอาเลยทำไมไม่หมดละ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ อ่า อ่า นี่นะคะอ่า
เจ๊เราโควิดมาแล้ว
โอเค
เจ๊เราโค่
นี อ่า
วิดโตต้าต่อเลย
อ่า นี่นะคะ
จ๋า
อ่า อันนี้คืออะไรเนี่ยทำให้ทุกคนดูก่อน นี่คือตอน
เราดัชชอ
โทรศัพท์ ฮัลโหล
เอล
โอเค อ่า นี่ ไคลแม็กซ์นะคะ อยู่นี่เลย อันนี้ตัวอะไรคะ มิรา เอาไปให้พี่ๆดู เทเด
บ้าน
บ้านเลยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นชุดเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กนะคะ ทุกคน ต่อได้ เล่นได้ ยังไงก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กนะ นี่ เดี๋ยวเอามา ขยับให้ก่อน โอเค อ่า ให้ทุกคนดู อ่า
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 อ่าที่สองจะนั่งหน่อย
เรามีเหลือนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ที่เราต่อแล้วนะคะ
น่ารั
อันนี้เป็นโควิด
ก
อันนี้เป็นไอศครีม อันนี้เป็นโดนัท อันนี้เป็นโทรศัพท์ ส่วนตัวนี้เป็นบ้าน อ่า นี่มิรานะคะ อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ มิราขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ พี่ๆ อ่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ฝากกด
นะกดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ สวัสดีมาก สวัสดีนะคะ บ๊ายบายก่อนเร็ว
กำลังต่ออยู่
ก็บ๊ายบายก่อน
ว้า
บ๊ายบา ย